การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด-19 ของโรงเรียนวัดนาคกลาง
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด นักเรียนป้องกันตัวเองดีแค่ไหนบ้างคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ เรียนรู้ออนไลน์ นักเรียนต้องระมัดระวังตัวเอง ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย ถ้าเราไปในที่ชุมชนนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าออกมาที่ชุมชนถ้าไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนักเรียนต้องหมั่นทบทวนหนังสือนะคะ แล้วก็เรียนรู้นะคะ สื่อออนไลน์ แล้วก็ไปงานต่างๆ ที่คุณครูได้ให้นักเรียนไปตอนเยี่ยมบ้านนะคะสำหรับในวันนี้ครูบุษยมาศ บุญจิตติก็มีเรื่องดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับวิชาภาษาไทย เรื่องคำอุทานของเหมาะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะคำอุทานก่อนอื่นที่เราจะเรียนคำอุทานนะคะ เรามาดูตัวชี้วัดก่อนนะคะ ซึ่งตรงกับตัวชี้วัดท 4.1 ป 5/1 ระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะคะ คราวนี้เรามาดูจุดประสงค์ต่างๆ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียนต้องสามารถมี 3 ข้อด้วยกัน ข้อ 1 ก็คือสามารถบอกชนิดและหน้าที่ของคำอุทานในประโยคได้ 2 วิเคราะห์คำอุทานและใช้คำอุทานแต่งประโยคได้ 3 บอกความสำคัญของการใช้คำอุทานได้นะคะ ทั้ง 3 ข้อนี้ครูบุตรหวังว่าเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องคำอุทานจบแล้วนักเรียนจะต้องสามารถผ่านทั้ง 3 จุดประสงค์นี้ได้นะคะคราวนี้เรามาดูความหมายของคำอุทานก่อนค่ะ ความหมายของคำอุทานนักเรียนต้องทราบกันดีอยู่แล้วแน่เลยว่าคำอุทานเนี่ยจะเป็นคำที่เราพูดออกมานะคะ ด้วยอารมณ์ แล้วก็ความรู้สึกต่างๆ เช่นดีใจเสียใจตกใจประหลาดใจนะคะ น้ำเสียงจะไม่เหมือนปกติทั่วไปนะคะ จะมีโทนเสียงที่เน้นหรือว่ามีความแตกต่างจากธรรมดาทั่วไป เพื่อแสดงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกต่างๆของผู้พูดนะคะ คราวนี้คำอุทานเนี่ยนักเรียนต้องสังเกตเลย มักจะอยู่นะคะ มักจะอยู่หน้าประโยคเลยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายที่สำคัญนักเรียนทราบไหมคะคือเครื่องหมายอะไร ก็คือเครื่องหมายอัศเจรีย์หรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองกำกับหลังคำอุทานนั้นๆนะคะ คราวนี้เราจะต้องมาเรียนรู้กันว่าคำอุทานมีทั้งหมดกี่ชนิดนักเรียนทราบไหมคะว่าคำอุทานมีทั้งหมดกี่ชนิดคะมีทั้งหมด2ชนิดด้วยกันค่ะ2ชนิดด้วยกัน1ก็คือคำอุทานบอกอาการ และ2ก็คือคำอุทานเสริมบท คราวนี้เรามาดูนะคะว่าคำอุทานบอกอาการเป็นอย่างไรคำอุทานบอกอาการก็เป็นการแสดงอารมณ์ความรู้สึกโดยตรงเลยของผู้พูด และมักจะอยู่หน้าประโยคนั้นๆ แล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับอยู่คำอุทานนั้นเสมอเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูคำอุทานยกตัวอย่างนะคะ ตรงนี้เป็นคำอุทานที่คำเป็นคำเดียวหรือหลายคำก็ได้ แต่มาดูอันนี้เป็นคำเดียวก่อน โอ๊ยเจ็บจังเลย อันนี้เป็นการแสดงอะไรลูก อาการเจ็บปวดนะนักเรียนสังเกตคำที่มีตัวแดงๆอยู่นะคะสีแดงอยู่คำว่าโอ๊ยแล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีนะคะหรือเครื่องหมายตกใจนี่แหละคือคำอุทานนะคะ ต่อไปเอ๊ะหรือเราใช้คำว่าเอ๊ะก็ได้นะลูกนะเอ๊ะใครมายืนอยู่แถวนี้ เอ๊ะนี่ก็คือแสดงความรู้สึก ประหลาดใจนั่นเองนะคะเอ๊ะนะคะใครมายืนอยู่ เมื่อเราดูภาพต่อไป โอ้ถ้าเราเจอภาพนี้ นะคะเราก็ต้องมาเวรกรรมจริงหนอ นะคะหรือเราจะบอกโถพุทโธก็ได้นะคะใครนะช่างทำได้ลงคอ นะคะ คำว่าเวรกรรมจริงหนอสีแดงตรงนี้แล้วก็มีเครื่องหมายสเตรีก็คือแสดงความรู้สึกสงสารนะคะ คราวนี้เรามาดูคำที่แสดงอาการต่างๆอย่างเช่น ประหลาดใจนะคะก็ใช้คำว่าเอ๊ะ หืมหา ถ้าเจ็บปวดก็จะใช้คำว่าโอยโอยอุ๊ยนะคะ หรือถ้าเรารับรู้แล้วก็เข้าใจเราจะใช้คำว่าเอออ้อ อ๋อนี่นะคะหรือถ้าเราสงสาร หรือเห็นใจจะใช้คำว่า โธ พุทโธก็ได้นะคะตายจริงอนิจจาโถอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำเหล่านี้ที่จะใช้ในการสงสารเห็นใจ นะคะถ้าเราโล่งใจเราก็ใช้คำว่า เฮ้อ เฮ้อ เราเคยถอนหายใจอยู่ใช่ไหมลูกต่อไปโกรธเคืองถ้าเราใช้นะคำนี้ใช้ในคำประพันธ์จะเห็นอยู่ชิชะ หรือคำว่า แหม นะคะก็จะมีอาการหรืออารมณ์ปรากฏขึ้นมาด้วยนะคะถ้าเราร้องเรียกก็เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะและตื่นเต้นเราจะรู้สึกไงคะเราต้องมีความไง เนี่ยคือตื่นเต้นอาการตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นขึ้นมาดังนั้นคำที่จะใช้ประกอบคำอุทานเหล่านี้ก็น่าจะใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอนนะคะ เรียนรู้ไม่เสียประโยชน์นะคะได้ประโยชน์แน่นอนแล้วเราก็ใช้คำได้ถูกต้องด้วย คราวนี้มาดูชนิดที่2แล้วก็คือคำอุทานเสริมบทซึ่งคำอุทานเสริมบทก็คือจะเป็นคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยหรือคำเสริมบทต่างๆนะคะคำอุทานประเภทนี้บางคำจะเสริมคำที่ไม่มีความหมายเพื่อยืดเสียงให้ยาวออกไปนะคะเรามาดูกัน เนาะ เดี๋ยวครูลืมบอกไปว่าคำอุทานชนิดประเภทนี้นะคะเสริมบทเนี่ยเราจะไม่ใส่เครื่องหมายอัศเจรีเลยจะไม่ใส่เครื่องหมายอัศเจรีเลยเรามาดูกันก่อนเนาะอย่างเช่น เด็กเอ๋ยเด็กน้อยน้ำเอ๋ยน้ำคำแมวเอ๋ยแมวเหมียวมดเอ๋ยมดแดงแล้วได้สังเกตไหมคะว่าตัวสีแดงๆเราไม่มีความหมายแต่เราเสริมเพื่อความละมุนละม่อมทางภาษานะคะเด็กเอ๋ยเด็กน้อยความหนักไปอยู่ที่เด็กน้อยนะคะน้ำเอ๋ยน้ำคำก็อยู่ที่น้ำคำหรือคำพูดนะคะแมวเอ๋ยแมวเหมียวก็หมายถึงแมวแมวเหมียวตัวหนึ่ง มดเอ๋ยมดแดงก็เป็นมดแดงนั่นเองนะคะอันนี้ เอ๋ยตัวนี้ใช้เข้ามาแทรกในบทร้อยกรองนะคะคำเหล่านี้เราเรียกว่าอุทานเสริมบท นะคะ ยังมีอีกนะคะเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยหากสยามพินาศลงไทยอยู่ได้รือ เอยกับรือเนี่ยตัวสีแดงๆเนี่ยนะคะก็เป็นคำสร้อยเสริมเข้ามาในบทร้อยกรองคำเหล่านี้เรียกว่าคำอุทานเสริมบท นะคะยังมีอีกนะยังมีที่นักเรียนเคยเจอไหมหนังสือหนังหาโต๊ะเตอะอะไรพวกนี้นะคะคำพวกนี้ความหมายอ่ะเขามีความถึงโต๊ะเตอะแล้วก็โต๊ะอย่างเดียว จานเจินนั่นแหละไหมคะก็หนักไปคำว่าจานอย่างเดียวเนี่ยมาดูคำต่อไปนะคะที่คุณครูนำให้นักเรียนได้ดูนะพอเขาได้ดิบได้ดีแล้วก็ลืมตัว นะคะได้ดิบได้ดีคำหลักไปอยู่คำว่าได้ดี นะคะไม่ใช่ได้ดิบนะ พอคนเราอายุมากขึ้นก็หยิบฉวยอะไรมือไม้ก็สั่นไปหมด เราหมายถึงมืออย่างเดียวนะคะไม่ได้หมายถึงไม้เห็นไหมลูก เป็นเสริมบทขึ้นมาเสริมขึ้นมานะคะคราวนี้เรามาลองแต่งประโยคกันนะคะ เรารู้แล้วทั้งสองชนิดไปแล้วทั้งคำอุทาน บอกอาการและอุทานเสริมบทไปแล้วเราจะมาลองแต่งประโยคกันดูนักเรียนทำได้ไหมคะ คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนทำได้เพราะไม่ยากเกินไป นะคะเรามาดูกัน คำนี้คำว่าอะไรคะอุ้ยตายนักเรียนแต่งประโยคว่าอย่างไร ลองติ๊กตอกติ๊กตอกลองดูนะคะ อุ้ยตายลืมส่งการบ้านอย่าลืมส่งใบงานคุณครูด้วยนะคะอุ้ยตายเห็นไหมคะแล้วมีเครื่องหมายเซรีนะ ต่อไป อ๋อ อ๋อ ลองมาแต่งประโยคสิคะอ๋อเด็กคนนั้นเป็นน้องฉันเองเห็นไหมคะคำว่าอ๋อจะอยู่หน้าประโยคเลย ต่อไปเติมคำอุทานในประโยคสนทนาให้ถูกต้องเอ๊ะนักเรียนทำได้ไหม คุณครูเฉลยมาเลยเนี่ยนะคะชโยพวกเราชนะแล้วนักเรียนลองดูนะถ้าใบงานคุณครูมีให้ไปนักเรียนก็ต้องทำไมคะเห็นคำว่าพวกเราชนะแล้วก็จะเจอคำว่าชโยเราก็ต้องเติมคำว่าชโย นะคะดูประโยคว่าดูนั่นสิตรงต้อยบอกนะคะดูนั่นสิใครเป็นอะไรแน่เลยฉันเห็นพวกเขาทำหน้านิ้วคิ้วขมวด เราก็ต้องเติมคำว่าเอ๊ะใช่ไหมลูกสงสัยเขาทำหน้าคิ้วขมวด หรือสงสัยขาแพลงแน่ๆเลยเราไปดูกันเถอะเราเติมคำว่า อ๋อสงสัยขาแพลงแน่ๆเลยเราไปดูกันเถอะ นะคะ โค้ชก็บอกว่า เฮ้ยเธอสองคนมาพอดีเลยช่วยพยุงเพื่อนไปนั่งก่อนเร็วๆคำว่าเฮ้เห็นไหมคะเราเลือกเติมได้ ตรงนี้เป็นประโยคนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเจอกันอยู่แล้วนะแต่เดี๋ยวดูอีกนิดนึงเบิร์ตบอกว่าเบาๆหน่อยเพื่อนฉันเจ็บนะอันนี้รู้เลยโอ้โห ฉันเจ็บนะถูกไหมคะมีคำว่าเจ็บเนี่ยเรารู้เลยว่าต้องเติมคำว่าโอ้แสดงอาการเจ็บ แล้วคำต่อไปล่ะขอบใจพวกเธอนะใช่ไหมนะครั้งนี้พวกเราทุกคนสามัคคีกัน เราก็ใช้คำว่าเอาล่ะ ขอบใจพวกเธอมากนะ เห็นไหมคะว่า คำอุทานเนี่ยครูยกตัวอย่างมาเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น นักเรียนอาจจะพบเจอได้มากกว่านี้ ซึ่งนักเรียนอาจจะ สืบค้นจากทางอินเทอร์เน็ต หรือ ทางออนไลน์ ซึ่งคุณครูก็จะมีเพิ่มเติมให้นักเรียนด้วยนะคะคราวนี้เรามาช่วยกันสรุปสิคะว่าคำอุทานคืออะไร นักเรียนสามารถสรุปให้คุณครูบุตรได้ไหมคะ เรามาดูกันค่ะ เหมือนกับที่เราเรียนไปแล้ว คำอุทานก็เป็นคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูด มักจะมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับอยู่หลังคำอุทานนะคะ ตรงนี้คำอุทานเราใช้ ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีอยู่กัน2ชนิดที่1คือคำอุทานบอกการและ2คือคำอุทานเสริมบท ครูบุตรหวังว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนและเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ หนึ่งในข้อสอบ นะคะ เราก็ ต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนแบบฝึกหัดที่ครูบุตรให้ไปนักเรียนก็ต้องหมั่นศึกษา ไม่ใช่วิชาครูบุตรวิชาเดียวนะคะ ก็ทำทุกๆวิชาชั่วโมงออนไลน์มีสอนออนไลน์อยู่เสมอเลย หากนักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถที่จะติดต่อทางโรงเรียนในข้อความ Facebook หรือติดต่อในช่องสื่อสารหรือโทรมาหาครูบุตรโดยตรงเลยก็ได้นะคะครูบุตรก็มี Facebook ของนักเรียนหลายคนที่เป็นเพื่อนกับคุณครูอยู่แล้ว เราสามารถสนทนากันได้ค่ะไม่เข้าใจนะคะ ก็สำหรับวันนี้เรื่องคำอุทานก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี แล้วก็ พบกับคุณครูบุตรใหม่ นะคะ ในครั้งต่อไปเรื่องดีๆจะมีให้นักเรียนอีกค่ะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ